อ่ะนี่มา The Eater ของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราใกล้ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะที่ทำรายการที่มาตอนนี้รายการเราดังมากแล้วเพราะว่าล่าสุดมีมิจฉาชีพมาหาผมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยดูรายการ The Eater ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับว่าทีมงานทั้งหมดให้ได้รู้จักกันว่าเป็นใครกันบ้างอ่ะคนแรกเลยหลายคนอาจจะไม่รู้จักคนนี้
อ๋อผมผมพีดีแหลกฮะต้องบอกนิดนึงนะครับว่าเห็นเห็นเขาพูดคร่าวๆมาว่า The Eater จะอยู่ประมาณเจ็ดแปดเก้าปี
โอ้ใช่ดิพี่ใช่
เนาะ นะถ้าปิดถล่มเขาเลยนะ
เออถ้าถ้าเกิดปิดเนี่ยผมก็ต้องขายรถอีกคันหนึ่งแล้วแหละนะเพราะว่าไม่มีแดกแล้วตอนนี้
จริงป่ะ แล้วก็บอกเขาดิบอกบอกคนดำเนินรายการว่าแบบอยู่ยาว
เอออ่ะก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยพี่พีทเนี่ยมาสักประมาณหลังที่รายการออกไปประมาณสี่เทป
ๆเทป
สี่เทปนะพี่เนาะ
ใช่
นะครับผมแล้วก็เรียกว่าเป็นพี่ชายที่น่ารักของของสองมากจริงๆนะฮะ
ใช่ แบบน่ารักเป็นน้องที่แบบเอาจริงๆเป็นน้องที่แบบน่ารักอะทำงานด้วยแบบดีอะ
นี่ไง
ความจำไม่ค่อยดีนะแบบไม่ค่อยโปรอะเราต้องสอนอะไรเยอะเออโอ้ย ไม่ได้มึงแย่เลย
เขาทักมาว่าพิธีกรอีกคนหนึ่งทำไมหน้าหม้อจังครับพี่
ไม่ถึงมึงอะไร
เดี๋ยวเป็นประเด็นอีก
กูละ กูรักเขาควรจริงเออเขารู้วันนั้นแหละเออ
จริงเหรอ ต้องบอกว่าภาพทั้งหมดใน The Eater ที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยนะครับเป็นฝีมือของน้าเอ๋นะฮะนี่น้าเอ๋อยู่ตรงนี้นี่ นี่คือพี่เอ๋ทุกคนพี่นี่ เขาเนี่ยเป็นทั้งช่างภาพเป็นทั้งโปรดิวเซอร์เป็นทั้งพิธีกรอะไรทุกอย่างนะเขาจะนับห้าสี่สามสองอะไรของเขาเนี่ย
พอนับห้าสี่สามแล้วทำไง
ห้าสี่สามสองแล้วเอ้ยโทษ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 เขาเดี๋ยวก็ต้องมีไมค์เสียงเพี้ยนเดี๋ยวก็จะอะไรแม่งเฮี้ยอะไรเยอะแยะไปหมด ไม่รู้อะไรนักหนาจริงๆแล้วเปลี่ยนช่างภาพมาบ่อยเพราะอะไร
มันข่มมันข่ม เขาถ่ายดีกว่า
อยู่ไปอยู่มากล้องสองเลยกล้องหนึ่ง
ถ่าย เออ
เออ
แล้วพอกล้องสองเริ่มเด็ดปุ๊บเปลี่ยนกล้องเลย
เออ เออ
เคยคิดเหมือนกันว่าว่า
เออ
ลูกด้วยคู่มือเขาเยอะจัง
ฮะ
เปล่าเปล่าพอกล้องสองเริ่มเด็ดกว่าไล่ออก
เออ ดูดูดูใช่ไหมใช่ไหม โอ้ยเขาบอกวันนี้เขาเฉิดฉายนะทุกคนนะบีเนี่ยโอ้ยเขาทงเขาถ่ายงานนี่เขาบอกโอ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยิ่งกว่าหัวหน้าเขาอีกนี่ต้องบอกพี่พีนะ
ครับสอง
น้าเอ๋นี่อยู่กับ The Eater มาเนี่ยออกรถใหม่นะไปออกปาเจโร่ใหม่นะ
ตอนตอนนี้มาแล้วดูมันคือความพัฒนา
เออ เห็นป่ะ
นี่ขนาดตากล้องยังออกรถใหม่
เออ
แล้วตังเราอยู่ไหนวะหรอ
พี่กดนี่ขับรถติดแก๊สอยู่นะ
สิ่งหนึ่งที่ที่เสียเสียดายมาก
นั่นคือ
รายการ The Eater แบบ โปรดิวเซอร์
ทำไมอ่ะ
สาย เป็น
ปุ้ยปุ้ยปะอะไรปุ้ยปุ้ยปะ
เออปุ้ยสายตลอด
โอ้โห
เป็นคนแบบจริงๆนัดเก้าโมงมาแบบสิบโมงครึ่งเลย
นี่เขาช่องใหญ่เขาเป็นโปรดิวเซอร์ช่องใหญ่นะคุณปุ้ยเนี่ย
จริงป่ะ
เขาแอบหนีไปทำรายการแกรมมี่อะไรด้วยสักอย่างเออมีเหมือนกันนะ
มีใช่ไหม แต่ว่าจริงๆเห็นเขารับจ็อบนอกด้วยนะ
อ้าวใครช้ามอบตัว
มือหน้าดีมานี่ อันนี้ภาคไหนกัน ยังมีหน้าถือหน้า ยังมีหน้าเอามือถือถ่ายคนอื่นอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไม่เลยเหรอ
มึงสายมึงสาย
บอกแล้วมืออาชีพไม่กูไปแล้วเมื่อกี้
มึงมานี่เลย
นี่คือพี่กวางนะทุกคนนี่ก็คือเป็นเจ้านายผมทีหนึ่งทางฝั่งโฟร์หนึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่อะไร
Play
อ่า
นะครับหรือว่าเป็นแบบ Executive Producer ดูแลควบคุมทั้งหมดนะ
เออซีหนึ่งหนึ่ง ใหญ่ๆมากเขินใหญ่ๆมาก
ไม่ไม่
เอาเล็กๆ
เอาตรงอะถ้าไม่มีเขาอะเอา
เอายังไงยังไง
เราสองคนก็ไม่มีงาน
อ้าวจริงๆอะดิ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
เออ
พวกคุณคือดาวจรัสแสงอยู่แล้วผมแค่ปลายตาไปมองเห็นแค่นั้นเอง
นี่ นี่นางเป็นคนตลกนะแล้วแฟนนางสวยด้วย
ไม่มีไม่มี
เอาเดี๋ยว
กล้องคัดกล้อง
อันนี้สมมุติว่าคัดแล้ว
ทำเหี้ยอะไรกันอยู่ แต่งหน้ากันยังเลย
นี่เจเมย์นะครับ
บอกบอกเขาไปเลยตอนตอนถ่าย The Eater เทปแรกพี่เนพี่เมย์หนักสี่สิบโล
จริงป่ะ
เออเนี่ยปีหนึ่งมึงเห็นพี่เมย์ปะล่ะ
นี่ขึ้นมาร้อยสี่สิบเอาจริงๆแล้วนี่พี่เมย์ก็ทำหลายหน้าที่นะครับเป็นคนโอนเงินให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบบภาพนิ่งที่เราเห็นในใน Facebook อะไรพวกเนี้ยพี่เมย์เป็นคนถ่ายเอาแค่ว่าตอนนี้ก่อนนะนะฮะทีมกล้องสี่คนกองนี้เนี่ยรวมๆแรกๆเนี่ยนะมีประมาณเกือบยี่สิบคนนะสำหรับกองถ่ายนะครับคือเป็นกองที่ใหญ่มากทางฝั่งออนไลน์กับทางฝั่งทีวีเนี่ยแยกออกจากกันเลยเรื่องที่อยากพามาหานี่ไงนี่คือ ผู้ผลิตรายการ The Eater ยูดูกระเพาะเหล็กของเราพี่แป้นนะฮะ
อยู่
อยู่ๆก็ได้ว่า
อยู่หน้าอยู่หน้ากล้องไม่ได้เลยอะ
คนนี้คือคนที่เราได้ยินเสียง voice over ที่อ่าแล้วครับกติกานี่คือคนนี้นะทุกคนนะก็จะบอกว่าใครที่อยากทำรายการเนี่ยนะผลิตรายการนี้ก็ติดต่อนี่คือเจ้าของบริษัทนะ production house ต่างๆนี่คือคนที่ลืมกดอัดเมื่อเช้าเลยทำให้ผมแม่งมาต้องนั่งคิวใหม่เนี่ยแนะนำทุกคนใครคุณว่ามา
เงินไม่มาก็ไม่ได้กอดกล้องอ่ะ
ผมจะให้คุณสักห้าพันนะคุณรู้หรือเปล่า ไม่ต้อง นั่งกินข้าวอะไรเยอะก่อนนั่งกินข้าวก่อน เนี่ยเจมได้ไปแล้วหมื่นหนึ่งนะ วันนี้สองคิวอ่ะ เราชอบเฉิดฉายก็อย่างเงี้ยมานี่ Executive Creative
ข้ามอีกทีนึงเราสวยผมรอแล้ว
นะ อ๋อ อ๋ออยู่ไหนอ่ะ Oh no
ดูตลกมาเยอะไง
อันนี้คือคนที่เขียนสคริปต์ในรายการ The Eater ของเราแล้วพี่ปุ้ยทำไม
สคริปต์ก็
ทำไมนะ อ๋อ เมื่อเช้ามากี่โมง
ไม่เอามากี่โมง
เอาจริงๆมากี่โมง
แปดโมง
อ๋อ
ถ่ายรูปกับเฮียด้วยเฮีย
เดี๋ยวเฮียมาอันนี้คือ
ไม่ไม่มีผมไม่มีผม
เฮียนี่คือยุทธอันนี้คือยุทธ
ไม่ไม่ พิธีกรประกบพิธีกรประกบ
โอเคโอเคได้ครับได้ครับได้ครับอ่าต่อไปเรื่องเกมเรื่องเกมอะไรต่างๆนี่นี่ก็คือแผนก ที่ว่าเป็นพ็อปเพิร์อะไรนะแล้วก็คนคิดเกมนั่นก็คือพี่มาร์คของเรานี่เลยพี่มาร์คคุณผู้ชมว่านี่คือเกมต่างๆใน The Eater เนี่ยพี่มาร์คก็จะเป็นคนคิดแล้วก็เตรียมทั้งหมดเลย
ครับผม
นะ
มีน้องๆช่วยพี่
อ้าวลองช่วย The Eater เราอยู่มาจะถึงหนึ่งปีแล้วคนอื่นเขามีรถป้ายดงป้ายแดงเขาออกรถใหม่เรามีอะไรใหม่บ้าง
ครับ อืม มีเมียใหม่
คนแข็งแกร่งเฮ้ยคนนี้เขาออกเวสป้าคันใหม่อ่ะเออ
อ่าใช่ใช่
เห็นไหมทุกคนอยู่ที่นี่จะเรื่องเรื่องกันหมดใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
นะนะ
แต่ออกเพชรป้าอยู่นี่ออกเพชรป้านะถ้าออกก็ออกเบนซ์เลย
อยู่ รบกวนแค่เดียวพี่มานะครับผมนี่ก็คือบรรยากาศสนุกสนานนะ
ครับผมครับ
ต้องบอกในกอง The Eater ของเราเนี่ยนี่คือยังไม่ได้มีทีมของทางออนไลน์ของ โฟร์ วัน วัน Play อีกนะ จริงๆแล้วกองเราเนี่ยอ่ะนับแค่ตรงเนี้ย แค่ตรงนี้ก็ประมาณ ห้า คนนะ ช่างพี่ๆทีมภาพเนี่ยก็สี่คน พิธีกร สอง คน ช่างแต่งหน้าอีก หนึ่ง คนนะครับ โอ้โห รวมๆกันแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้นี่ก็เกือบ ยี่สิบ คน เรียกว่าเป็นกองใหญ่มากๆ The Eater เนี่ยทำงานกันแบบละเอียดมากจริงๆ กล้องวิดีโอทางฝั่งทีวี แล้วก็กล้องวิดีโอทางฝั่งออนไลน์ รวมถึงภาพนิ่งด้วยนะเพื่อผลิตรายการให้กับทุกคนได้ดูกันนะ อันนี้ก็คือเบื้องหลังสนุกสนานที่สองอยากถ่ายให้ดูนะครับ ใกล้จะครบรอบ หนึ่ง ปีของ The Eater แล้วด้วย ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามรายการนี้ ก็อยากให้ติดตามเราต่อไปนะครับผมขอบคุณพี่เจมส์ด้วย ที่ถ่ายภาพนะครับผมถ่ายวิดีโอคลิปนี้ออกมานะฮะอย่าให้พลาดนะกองนี้แม่งโดนอัมกันเละ